โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี้นะครับอยู่กับผมเองนะครับผมสวัสดีครับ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 ก็นะครับทุกคนวันนี้ผมก็มากับเจ้ารถที่ชื่อว่า AirDrop นะครับเหมือนมีน้องขอมาเนาะในคอมเมนต์นะผมก็เลยแบบเออได้มามาพี่หาเจอแล้วพี่ก็เลยเอามามามาเดี๋ยวมาทำให้เดี๋ยวมาลองจูนให้นะ ก็นะเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่ารถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะก่อนจะไปก็ฝากกันเลยแล้วก็ใช้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าก็นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูประสิทธิภาพของรถกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะผมอาจจะ อาจจะเป็นเปลี่ยนลายลมลายเล่นแล้วนะเพราะว่า เอ่อค่อนข้างใช้ลายนี้บ่อยละจริงก็หาขับแล้วก็ดูนะว่ารถมันเป็นยังไงเนาะ ดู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  ความเร็วนะวงเร็วที่กันได้ใช้เนาะ ดู เชี่ยกูไม่พ้นลายเดิมไอสัตว์ก็มาแถวๆเดิมเหมือนเดิมอะจริง รถมันกดเลี้ยวได้เลยนะดูเดี๋ยวเลี้ยวคมเลยดูเดี๋ยว ดูเดี๋ยว เลี้ยวได้เลยกดปุ๊บอะขึ้นมาเลยดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว เฟี้ยวจัดดีจัดดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว ดึบมากเลยนะดูนะ ดูดิ หนึบจัดอะแล้วก็เลี้ยวดีมากอะสุดๆอะเวอร์อะ ไปดูต่อตรงนี้ต่อ โอ้โหมาเรียบร้อยมาลองดูลองดู ลองเล่นทางที่มันยากๆเลยแนวเหินอะเอ้ย ดู ดู โอ้ยเอาเอาเอารถกูเอารถกูกระโดดเอา อะไรนี่เฮ้ยเวอร์ ดูนี่ ดีป่ะดูดิ เออดู เอ้า โหเฮียกาโชว์เทพซะหน่อยแม่ง มาดู โอ้โหโฮ้ยเฮียละคว่ำอ่ะ <laughs> แรงจัด เดี๋ยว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  จริงๆแล้ววงเลี้ยวก็น่าจะเห็นแล้วนะจริงๆแล้วมันดีมากเลยนะ คือคือต้องขับเฮี้ยจริงๆอ่ะเออมันถึงจะเป็นอย่างนั้นได้อ่ะซึ่งผมค่อนข้างขับรถที่แบบว่าค่อนข้างขับขับแย่เออแย่แย่มากนะจริงๆขับรถอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว มาเลย ซอกซมซอกซอยนะบอกเลยว่าเฟี้ยวจัดโอเคจัด ดูเรื่องกดทีเดียวอยู่อ่ะ เบรกดีมากอ่ะ ดูนะ เดี๋ยวความแรงก็ไม่ต้องสืบอ่ะสุดๆอ่ะจริงดู ไปนะครับทุกคนวงเลี้ยวก็ได้ประมาณนี้แหละจริงเดี๋ยวลองไว้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราไปลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่าเนาะไปก็นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่านะครับทุกคนไป เริ่ม ดู เดี๋ยวความเร็วขึ้นไวมากขึ้นไวมากไวเวอร์ไวจัดไวจริงสองร้อยกว่าแล้วสองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบแล้ว สองเจ็ดแล้ว แรงเวอร์แรงเวอร์สองเจ็ดแล้วสองเจ็ดแล้ว สองแปดสองเก้าแล้วสามร้อย สามร้อยแล้วสามร้อยแล้วเหลือสองร้อย ดูนะแล้วดูทางโค้งนะหนึบหนึบมากอ่ะ สองร้อยเก้าสิบดู โอ้เกือบชนดู ดูประมาณสองร้อยเก้าสิบอ่ะหนึบมากแล้วเข้าโค้งหนึบจัดอ่ะ ดูเหลือสองห้าเหลือสองหกแล้ว เหลือเป็นสองเจ็ด สามร้อย ดูนะเข้าโค้งความเร็วสามร้อยนะดู หนึบไหม ดูดิ เออ ดู เข้าโค้งความเร็วสามร้อยนะ ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยเวอร์เลยนะเนี่ย นี่นะครับทุกคนสูตรก็จะประมาณนี้ครับที่ผมใช้จูนนะก็ไปลองปรับใช้กันได้เรียบร้อยเลยนะครับผมนะนี่ประมาณนี้เลยโอเคเลยหรือใครอยากให้มันหนึบกว่านี้นะ นี่เลยแนะนำครับเอาความวงเลี้ยวลงเพิ่มยึดเกาะ บอกเลยว่าหนึบเวลาเข้าโค้งอ่ะหนึบหนึบเลยแต่ว่าพวงมาลัยก็จะหนักขึ้นนิดนึงแต่ว่าเอาแบบที่ผมจูนแล้วเมื่อกี้ดีละเนี่ยประมาณเนี้ยถือว่าโอเคละหนึบได้หนึบได้เลี้ยวดีด้วย ก็ประมาณนี้ครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ see you บ๊ายบายครับเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วครับบายกดไลค์ด้วยกด subscribe ด้วยแค่นั้นแหละไปละ